สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง บักขามเปียกนะครับจากบักขามเปียกนะครับมื้อนี้พบพ้อกับผมนะครับศักรินทร์บักขามเปียกนะครับมื้อนี้ สวยๆหิวอยากสมอยากแซวนะพี่น้องครับ ก็ได้ ไปหาเก็บมาครับ อันนี้บักทันนะครับบักทันบ้านเฮานะครับมันจะบ่หวานปานใดนะครับจะออกรสชาติ ส้มๆนะครับ แจ่วนี่แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้านะครับเป็นตัวแจ่วเป็นตัวนะครับพี่น้อง ในมะม่วง ม่วงตลาดนัด อันนี้เป็นม่วงหน่อย ม่วงปลานะครับ ไปซื้อมานะครับเฮ็ดสู่พี่น้องกิน มันอยู่สมแห้งมะม่วงปลา มันจะกินยางมันนะจ้องปาดเวลาหนึ่ง ล้างยางมันออกก่อน ยางมันเหนียวแห้งมันจะกัดปาก ยางมันจะเป็นชิวๆ รสชาติส้มเนี่ยส้มหอม หอม ก็บักม่วงอย่างอื่นนะครับ คือบักม่วงจังซี่นะที่ซื้อมาจากตลาดนี้มันจะเป็นบักม่วง เคยเนี่ยบักม่วงมะลิ หรือบักม่วงแบบ ม่วงสามฤดูอหย่างเขาสักอย่าง บักม่วงน้ำเขา รายการ เจ้าปลาร้า ปลาร้านี่แม่เฮ็ดเองแม่ผมเราเฮ็ดเอง เป็นปลาขอนนะเอ้ยบ่แม่นปลาขอนยามฤดูกาลนะเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ ปลาที่ลงลีนะครับปลาน้อยๆปลาเข็งจังซี่นะปลาอีลงลี ลงลีแต่เฮาก็ เอามาหมกแหน่เอามาออมมาขัวมาหยังเอียงนะเขาเฮ็ดนะมาหมกใส่ใบตองหมกใส่หม้อ อูปลาเอียงมาเนี่ยนะที่ มันหลายๆเฮาก็ทำการเฮ็ดปลาร้านะครับเป็นตัวจังซี่นะ เข้ม นัวๆใส่สมๆพอดีกัน ด้วยการ ลองเฮ็ดกินครับ เราได้หลายอย่างมาร่วมกัน ท่านสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะ ไปโรงเรียนครับ ปีนขึ้นก็ใส่ถุงเสื้อ ใส่กระเป๋าเนี่ย นั่งเรียนหนังสือในห้องกระจกขึ้นมากิน แซ่บ บักทันมันคือบักทันคุ้มเลย ตามรสชีรสอย่างเขานะ หน่วยมันจะน้อยๆ หน่วยน้อยๆ สมๆมันๆนะจังหน่อย แต่งปรุงเอาแจ่วนี่แจ่วปลาร้า พริกแม่ ข้าวคั่ว หัวหอม น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสน่ะ มักสูตรใดก็ปรุงเอา กินฮอดพี่ฮอดน้อง รสชาติกลมกล่อมพอดีนี่บักนาว มักส้ม คันส้มบ่ถึงใจนะพี่น้อง ส้มแห้งบ่ต้องฝานเปลือกออกเด้อ ฝานเปลือกออก มันจะได้กินเปรี้ยวอย่างเดียวมันจะได้รสชาติเปรี้ยวๆมันจะบ่มีแบบ เขาเอิ้นหยังอะ อันนี้มันออกมานะมันจะได้กลิ่นหอม อยู่ในคอ รสชาติ แห้งไปมันจะแตกฟูอ่ะในปาก บักม่วงเบา บักม่วงน้อยๆนี่ส้มขนาด แซ่บ ลองเฮ็ดกินครับว่างๆ หยุดงานได้ครับ ทุกคน พี่น้องป้องไป หยุดงานโอ้ย กินศักรินทร์เห็นมากินนะเป็นตาแซ่บดีว่ะนะครับพี่น้อง แซ่บอี กินผู้เดียวแซ่บ กินหลายคนแซ่บแต่ว่ามื้อนี้บ่มีคนอยู่ อยากแต่มื้อวานนะ ว่าสิไปซื้อมาเฮ็ดกินนะติดธุระ มื้อนี้ว่างเขาเลย เข้าไปในตลาด ก็ได้ถือโอกาสซื้อมานำนะซื้อกล้วย แล้วคลิปต่อไปผมว่าสิตำกล้วย ตำกล้วยตอนนี้นะครับ สูตรผมแซ่บๆตำใส่บักขามเปียก แซ่บอีเด้พี่น้องเลย เดี๋ยวนี้เฮ็ดจะเฮ็ดหน่อยเด้อเฮ็ดว่าจำลงนี่มันท่วม ปลาแดกนะ ความ บักม่วง มันแจ้คุย หอมนั่นหอมแดงนั่นหั่นใส่ได้หลาย ฤดูกาลนี้ แซ่บพี่น้อง กุ้งแห้งเอ้า เริ่ม กุ้งแห้ง <coughs> กุ้งฝอยแห้งนะครับ ใส่ลงไปคุยขึ้นมา อันนี้คือก็ใส่กันนะแต่ใส่บ่ได้ มันเบิดบ่ได้ซื้อมาไว้นะ แล้วกันพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ